คนที่ดุอาอฺเก่งจริง คือคนที่จะชนะจริงๆ ท่านนบีของเรานี่เองคือผู้ที่ดุอาอฺเก่งที่สุด ดุอาอฺได้มากที่สุด เข้าถึงทุกความหมายของการดุอาอฺ และใช้ดุอาอฺนำทางชีวิต ไม่มีใครดุอาอฺได้เก่งเท่ากับท่านนบี นี่คือคนที่ชนะอย่างแท้จริง ชนะด้วยกับการดุอาอฺที่ดีงามยิ่งกว่าใครๆ คนที่ดุอาอฺเก่งแบบท่านนบี คือคนที่เชื่อมั่นอย่างที่สุดต่อการที่ดุอาอฺจะถูกตอบรับ จริงจังที่จะให้ทุกเงื่อนไขของการถูกตอบรับเป็นจริง ไม่ได้เห็นดุอาอฺเป็นเรื่องในเวลาว่าง แต่มันเป็นทุกอย่างของชีวิต ไม่มีใครที่ดุอาอฺสร้างสรรค์และดีงามเท่ากับท่านนบี เป็นดุอาอฺบนฐานของความรักและความจริงใจ ไม่ใช่ความเกลียดชังและอิจฉา เป็นดุอาอฺที่โฟกัสอย่างที่สุด ไปสู่ความรอดพ้นในอาคิเราะห์ การมีอัคลากที่มีเกียรติในดุนยา และการเป็นอุมมะห์ที่ดีที่สุด คนที่แข็งแกร่งที่สุดคือคนที่แข็งแกร่งด้วยดุอาอฺ และคนที่เก่งที่สุดคือคนที่เก่งตรงที่ดุอาอฺ นั่นคือคนที่มีดุอาอฺที่เพียบพร้อมไปด้วยความดีงาม เป็นดุอาอฺที่คิดเสร็จแล้ว เป็นของผู้ที่หวังจะไปถึงฟิรดาว และความมีเกียรติกรอมะห์ในดุนยา แท้ที่จริง ความแตกต่างระหว่างผู้คนในโลกนี้คือความแตกต่างในคุณภาพของดุอาอฺ คือความแตกต่างในเนื้อหาของดุอาอฺ และคือความแตกต่างในระดับความเข้มแข็งของการดุอาอฺ เนื้อหาบทความอันอัก อันฮัมดุลิลละห์ หวังว่าเราจะนำสิ่งเหล่านี้ไปเป็นข้อคิดข้อเตือนใจ และนำสู่การปฏิบัติ อินชาอัลลอฮ์